ครับสวัสดีครับท่านสมาชิกแล้วก็แฟนช่องสูตรเด่นพารวยนะครับวันนี้ผมก็ได้ นำเอาตัวเลขนะครับมา แนะนำตามสูตรของเรานะครับ ตัวเลขของเราก็เดินมาก็9 งวดนะครับก็เป็นที่ น่าติดตามนะครับเพราะว่าจะ เดินต่อหรือไม่ก็ไม่มีใครรู้ได้นะครับเพราะว่าตามตัวเลขของเราก็ว่าไปตาม ตัวเลขที่ออกมานะครับ แล้วก็เอาตัวเลขเก่านะครับมาคำนวณออกมานะครับตัวไหนจะมาหรือไม่มาก็ไม่มีใครรู้ได้นะครับ ผมก็ได้เอานะครับทำสูตรตัวเลขของเรานะครับเลขวิ่งของเรานะครับ สูตรเลขวิ่งของเรานะครับก็ผมก็ได้มาจับชุดนะครับ อันนี้ก็ได้มาที่6และ7นะครับอันนี้ก็1กับ2นะครับเราก็เอาสูตรเดิมนะครับแล้วก็ใช้ นะครับเลขที่ออกมานะครับ951นะครับ ล่างก็63นะครับเพิ่มแต้มมาก็เป็น นะครับเป็น4นะครับ แล้วก็ใช้3บวก4ก็ได้มาที่นะครับ3บวก4ก็ได้7นะครับ1บวก6ก็ได้มาที่7 7บวก7ก็ได้4 4บวก7คงที่นะครับเราจะบวก7ทุกครั้งนะครับ บวก7ทุกครั้งนะครับ เราได้มานะครับก็ได้มาที่นะครับ6บวก4ก็ได้0นะครับแล้วก็4บวก5ก็ได้9 9บวก0ก็ได้9 9บวก7ก็ได้6เพิ่มแต้มมาเป็น7นะครับ อันนี้ก็ได้มา7บวก7ก็ได้4นะครับ4ก็บวก7เราก็ได้1และ2นะครับก็เข้ามาทุกงวดนะครับ ถือว่าเดินดีมากนะครับตามสูตรของเรานะครับก็ยังไม่หลุดนะครับ ผมก็ได้มาที่ จับชุดให้นะครับจับชุดให้จะเดินต่อหรือไม่ก็ลองดูเป็นแนวทางนะครับตามสูตรคำนวณของเรานะครับ ครับตามตัวเลขของเรานะครับเลขที่ออกมานะครับ063ล่าง09นะครับแล้วก็เพิ่มแต้มมาเป็น0นะครับจาก9มานะครับ09แล้วก็เพิ่มมาเป็น0นะครับ3บวก0นะครับเราก็ได้มาที่เลข3นะครับแล้วก็9บวก0ก็ได้มาที่เลข9นะครับ9บวก3นะครับเราก็ได้มา2นะครับ2ก็มาบวก7คงที่นะครับ2บวก7คงที่นะครับแล้วก็อาจจะงงนะครับเรายก2มานะครับเอาบวก7ทุกครั้งนะครับ6มาก็บวก7นะครับแล้วก็บวก7ทุกครั้งนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับด้านบนนี้นะครับด้านบนนี้เราใช้9บวก7นะครับ ได้มาที่9นะครับเพราะว่า9บวก0นะครับเราก็ได้มาที่เลข9นะครับ9บวก7นะครับเราก็ได้มาที่6ลดแต้มมาเป็น5นะครับ5บวก8คงที่นะครับเราก็ได้มาที่3และ2นะครับก็ตัวเลขที่มาก็คือ4ชุด4ตัวนะครับก็เป็น ส่วนด้านนี้นะครับ เรายก2มานะครับยก2มาก็บวก7คงที่นะครับก็ได้มาที่9เพิ่มแต้มมาเป็น0นะครับ ตัวเลขที่ออกมาก็395ล่าง43นะครับเราเข้ามาที่95นะครับ แล้วต่อมาก็เหมือนเดิมนะครับ395ล่าง43นะครับ3เพิ่มแต้มมาเป็น4นะครับ5บวก9นะครับ5บวก9 5บวก4นะครับก็ได้มาที่9นะครับ3บวก4ก็ได้มาที่7นะครับ7บวก9ก็ได้มาที่6นะครับ6มาบวก7นะครับเราก็ได้มาที่ ยกมาด้านนี้นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับเรา7นะมาบวก7นะครับเราก็ได้มาที่4นะครับลดแต้มมาเป็น3 3บวก8ก็ได้1แล้วก็0นะครับส่วนด้านนี้ก็ยก6ลงมานะครับก็บวก7คงที่เหมือนเดิมนะครับเราก็ได้มาที่3เพิ่มแต้มมาเป็น4นะครับ ตัวเลขที่ออกมานะครับก็คือ603ล่าง79นะครับเราเข้ามาที่03นะครับ มาดูกันเลยนะครับแนะนำก็อาจจะยุ่งๆนะครับ อันนี้ก็ได้มาที่62นะครับเข้ามาที่62นะครับเลขที่ออกมาก็คือ626ล่าง79 78นะครับ เข้ามาที่26นะครับ และต่อมาก็เข้ามาที่18นะครับ418 481ล่าง90นะครับ481 90นะครับ แล้วต่อมาก็เข้ามาที่98แล้วก็79นะครับ เลขที่ออกมาก็598ล่าง79นะครับก็เข้าบนเข้าล่างนะครับ และต่อมาก็เหมือนเดิมนะครับก็เข้ามาที่16นะครับ116ล่าง17นะครับก็เข้ามาที่16นะครับ และต่อมานะครับก็งวดที่แล้วที่ผ่านมานะครับก็เข้ามาที่90นะครับ690นะครับ690ล่าง60นะครับ มาดูงวดนี้นะครับจะเดินต่อหรือไม่นะครับก็ไม่มีใครรู้ได้นะครับเพราะว่าสูตรการคำนวณก็ เราใช้ตัวเลขที่ออกมาแล้วนะครับ มาคำนวณออกมานะครับว่าจะเดินต่อหรือไม่นะครับ <coughs> แล้วก็ เลขที่ออกมานะครับ116ล่าง17นะครับเพิ่มแต้มมาเป็น8นะครับจาก7มาก็เป็น8นะครับ7บวก8นะครับก็ได้มาที่เลข5นะครับ1บวก6นะครับเราก็ได้มาที่เลข7นะครับ7บวก5ก็ได้มาที่2 2บวก7นะครับ เราก็ยกมาตรงนี้นะครับ2บวก7นะครับเราก็นำมาที่9และ0นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับด้านนี้เราก็ใช้ นะครับ5บวก7นะครับเราก็ใช้9บวก7ทุกครั้งนะครับอันนี้ก็จะใช้5บวก7นะครับ เราก็ได้มาที่2ลดแต้มมาเป็น1นะครับ1บวก8เราก็ได้มาที่9ลดแต้มมาเป็น8นะครับ เลขที่ออกมานะครับก็ 690ล่าง60นะครับเราเข้ามาที่90นะครับก็เข้ามาที่เลขบนนะครับสูตรนี้เป็นเลขบนนะครับ และต่อมานะครับงวดนี้นะครับ690ล่าง60นะครับ0ก็เพิ่มแต้มมาเป็น1นะครับ0บวก6นะครับเราก็ได้มาที่เลข6นะครับแล้วก็0บวก1ก็ได้มาที่เลข1นะครับ6บวก1ก็ได้มา7นะครับ7บวก7นะครับแล้วก็ยกมาไว้ด้านนี้ก่อนนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ1บวก7นะครับ1บวก7เราก็ได้มาที่8นะครับลดแต้มมาเป็น7 7บวก8ก็ได้5และ4นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับเรายกจาก7นะครับ ยก7ลงมานะครับเอามาบวก7คงที่นะครับ เราก็ได้มาที่เลข4และ5นะครับก็ ไม่รู้จะมาหรือไม่นะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ เราก็ได้มาที่4และ5แล้วครับเน้นๆออกมาก็น่าจะเป็น48 47นะครับ58 57นะครับส่วนด้านนี้ก็มี45นะครับแล้วก็44แล้วก็55 54นะครับก็ลองไปดูนะครับเป็นแนวทางนะครับเผื่อชอบตัวไหนก็ จัดไม่ชอบก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ตามสูตรของเรานะครับเราก็ใช้เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าตัวเลขของเรานะครับเราก็ใช้ที่ <coughs> นะครับ เราก็ใช้เหมือนเดิมนะครับ ตัวเลขที่เราออกมานะครับเลขวิ่งนะครับส่วนเลขวิ่งเราก็ยังไม่พลาดนะครับก็เข้ามาตลอดนะครับ มาดูงวดนี้เราก็ได้มาที่นะครับ เราก็ได้มาที่ งวดที่แล้วก็ได้มาที่9และ0นะครับอันนี้ก็ได้มาที่4และ5นะครับการคำนวณก็เหมือนเดิมนะครับ1 1 6นะครับ6บวก1นะครับ6บวก1เราก็ได้มาที่7นะครับ7บวก8นะครับก็ได้5นะครับ5บวก2นะ7บวก5ก็ได้2 2บวก7ก็ได้มาที่9และ0นะครับก็มางวดนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ690นะครับ0บวก6นะครับเราก็ได้มาที่เลข6นะครับ0บวก1เราก็ได้1 1บวก6ก็ได้7 7บวก7ก็ได้4และ5นะครับ ก็เราก็ถือว่าเดินดีนะครับสูตรนี้นะครับ มาดูงวดนี้จะเดินต่อหรือไม่ก็ลองไป เอาไปเป็นแนวทางนะครับแต่ชอบตัวไหนก็จัดไม่ชอบก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ผมได้จับชุดไว้ก็มีดังนี้นะครับจะเดินต่อหรือไม่นะครับ เน้นมาที่4ชุดนะครับส่วนด้านนี้ก็กันเอาไว้นะครับเน้นมาก็คือ48 58แล้วก็47 57นะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับเผื่อชอบนะครับ ไม่มีใครรู้ได้นะครับว่าจะมาตรงไหนนะครับเพราะว่าไปตามสูตรนะครับ บางคนก็ว่ามาก็ว่าโอ้เลขที่ออกมาแล้วใครก็ทำได้จริงอยู่แต่เราก็กว่าจะได้ตัวเลขมานะครับก็ทำแล้วทำอีกนะครับคำนวณแล้วคำนวณอีกกว่าจะได้ตัวเลขมานะครับ ครับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าก็เจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ก็ขอทุกท่านจงโชคดีนะครับสวัสดีครับ